ขอดีๆ ไปขอดีๆไป
ไม่อยากให้ป๊าป๊าค่ะ
อืม
พูดดีๆเลยขอ
บอกขอปู่คุยกับปู่สิ
ขอพูดดีๆก่อน พูดไม่ดีไม่พูดก็ไม่ต้องเอาเลย
เลมี่โดนแกง ไปขอดีๆ สิลูก
ทำ
มี่
เดี๋ยวว่ามันทิ้งไป
เลมี่จ๋า เลมี่ไปขอปู่ดีๆไป
แหมว่ามันทิ้ง
ปู่ขาเลมี่ขออันนึงค่ะ
แหม
ไปเร็ว
มันเล่นกันเลยอืมพูดเลย
งอนแล้ว งอนแล้วจ้า
ใช่ใช่ใช่
อุ้ยได้แล้วย่าเอามาให้แล้วอยู่ข้างหลัง หยิบเร็ว
เอาไปอีกแล้วเอาไปอีกแล้ว
อะไร
อ่ะ
เดี๋ยวโดนจับอีกคอยดูนะ
มีตุ๊กแกนี่หลับกัน
ไม่โยนนะลูก
ยัง
ไป
มึงจะไม่เป็นอะไรหึเป็นอะไรหึอืมอืม
ไอ้ตุ๊กตาที่ไหนตุ๊กตาจะเป็นที่ไหน
อยู่ตรงนู้นอยู่ห้องนู้น
อยู่กับแม่นี่เคเบ โดนยำอีกแล้ว โดนยำอีกแล้ววายวายวาย
จับคางหน่อย
จับกลางเลยเอาจับเลยจับเลยจับเลยเอาจับเลยจับมือไว้จับเลยจับเลย
จับ จับคางหน่อยจับคางหน่อยดูที่คางย่าไม่ได้ทำแล้วเห็นไหมมือมือมืออยู่สองข้างเลยนี่
แสดงแสดง
ใครทำอ่ะ
บาดเขาเลยบาดเขาเลยอืม
เออ
เอามา
เอาเอาเอา
อืม
เอาเอา
เอา
อืมเมาเมา
เออ
เอา
เมาเมาแล้ว
เอาก็ให้ปู่ไปฉี่อันนั้นน่ะอ่ะหนูได้แคเบแล้วเนี่ยลูก อืม
มา
บอกว่าอย่าไปโยน
ตุ๊กแกรู้มากเลย
เล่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 
เอาไม้มาให้หน่อยสิไหนอยู่ไหนวะ
เออ
ได้ยินไหม
ได้ยิน
เออได้ยินก็มา
เออได้ยิน
โดนยึดอีกแล้ว
โดนยึดอีกแล้ว
ดูนะ
ดื้อโดนยึดอีกแล้ว
ไม่เอาไปนั่งนี่เลย
ไม่เอา
นั่ง
เกี่ยวอะไรยาแต่ไม่ให้กินข้าวเลยครับ
ไม่นั่งอ่ะ
อืม
ไปทำทางบนเลย
มีตัวใหญ่นะ
เออตัวใหญ่ก็นั่งได้
เออ
เห็นหัวไม่มีเนี่ย
เห็น
เห็นหัวมั้ย
อยู่อยู่นิ่งไม่ได้
เอาไปนะ
ตามมันเราเข้าไปไปตาย
ไป
ไปไหน
ไปไหนอ่ะ
ไป
ไปกับปู่กับย่าเหรอ
ไปไหม ไปนครไหม มี
ไปอยู่กับจ้านะกับปูด้วย โอเคไหม
ไม่ได้
ไม่ใจเวลาอยู่แล้วนี่วะถ้าอยู่ก็อยู่ตอนนู้นเลย
แสบแก้วหู ไป
อ้าวอ้าวอ้าว
ไม่เอาไป.